สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
เจอกับเราค่ะวันนี้คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันพุธที่ 22 พฤษภาคมค่ะ เริ่มต้นคุยข่าวบันเทิงแรกนะคะ ของวันนี้นะคะ ในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะไทยรัฐแล้วก็สยามดาราค่ะที่ต้องบอกว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เกิดเป็นข่าวครึกโครมขึ้นมานะคะ กรณีที่พระเอกหนุ่มคนดังค่ะเคลลี่ธนภัทรค่ะ ฟ้องนะคะ ข้อหาหมิ่นประมาทนะคะพ่อของแฟนสาวตัวเองคือพ่อของน้องกรีนอัษฎาพรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มาวันนี้ค่ะเขาบอกว่าได้มีการไกล่เกลี่ยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาลงแบบนี้เลยค่ะ ถอนฟ้องพ่อกรีนเคลลี่กราบขอขมา
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คลาคาซังแล้วก็สังคมเนี่ยนะคะ ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าน้องกรีนเองตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ต้องย้อนไปว่าน้องเนี่ยโดนโจมตีเยอะมากๆเลยจากกระแสสังคมในอินเทอร์เน็ตหาว่าเป็นลูกอกตัญญูบ้าง หลงผู้ชายบ้าง อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะจนทำให้น้องกรีนเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถึงขนาดที่ว่าไม่สบายกันเลยทีเดียวรวมถึงคุณแม่ของน้องกรีนเองก็กลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะณวันนี้ค่ะทุกอย่างเนี่ยได้คลี่คลายลงไปแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะเคลลี่เนี่ยเขาถอนฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อย แล้วก็ยอมรับว่านะคะเข้าใจผิดนักร้องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอเปิดใจนะคะ วันนี้กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นเองค่ะเดี๋ยวดู กันในหน้าเนื้อในดีกว่านะคะในหน้าที่ 13 นะคะ เขาบอกอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่า
ค่ะ
ดาราช่อง 7 ขึ้นศาลไกล่เกลี่ยค่ะ ถอนฟ้องคดีหมิ่นประมาทพ่อกรีน AF ค่ะ นักร้องดังแฟนสาวกรณีเอกสารนะคะส่งเอกสารร้องเรียนต้นสังกัดหลังทั้งสองฝ่ายค่ะ ได้พูดคุยปรับความเข้าใจยอมรับเงื่อนไขของรักต่างวัยพระเอกต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะคะ ยินดีคบหาแฟนสาวโดยอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ และรอวันกรีน AF เรียนจบก่อนนะคะ ก็จะขยับความสัมพันธ์ หรือมีแนวโน้มว่าอาจจะมาสู่ขอในอนาคตนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ต้องเข้าใจด้วยว่าหัวอกความเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ก็ต้องห่วงลูกเป็นธรรมดาและที่สำคัญค่ะน้องกรีนของเราเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการที่เพิ่งจะศึกษา ยังไม่จบในระดับมหาวิทยาลัยก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่เขาต้องเป็นห่วงนะคะอยากให้อยู่ในสายตานั่นเองค่ะเขาบอกว่าพระเอกคนดังนะคะได้ไกล่เกลี่ยถอนฟ้องพ่อนักร้องนักแสดงสาวคนรักค่ะ
ค่ะ
เปิดเผยณห้องพิจารณาคดีนะคะที่ 28 ศาลแขวงพระนครเหนือค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะเขาบอกว่างานนี้ทนายความของนายคุณพ่อนะคะของน้องกรีนนะซึ่งเป็นจำเลยที่ 1 และ 2 ในความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยนะคะ ก็ได้มาส่งหนังสือร้องเรียนไปยังช่อง 7 ต้นสังกัดของเคลลี่นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางถึงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลทั้งสองนะคะ
ค่ะ
มีที่มีกรีน AF5 เนี่ยอยู่ในฐานะคนกลาง ซึ่งทำใจลำบากเอามากๆเลย งานนี้ค่ะก็จบลงด้วยอย่าง happy ending เพราะว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไกล่เกลี่ยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขอยุติค่ะ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น พร้อมกันนี้ค่ะหนุ่มเคลลี่ธนาพัฒน์ก็ยังกราบขอขมากับเรื่องที่ผ่านมาด้วย แล้วก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันมาโดยตลอด
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยหนุ่มเคลลี่เนี่ยเป็นลูกครึ่ง
ใช่
นะคะ การทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะคิดแบบลูกครึ่งนะคะไม่ได้นึกถึงขนบธรรมเนียมประเพณีไทยว่าบางอย่างเนี่ยมันต้องไปตามจารีตประเพณีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันนะคะ ก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่แต่อาจจะมีบางช่วงที่อาจจะทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยมองดูว่าห่วงน้องเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะคะ
ค่ะ
และวันนี้ค่ะหนังสือพิมพ์สยามดาราก็ลงอีกเช่นเดียวกันค่ะว่าถอนฟ้องพ่อกรีนเคลลี่กราบขอโทษค่ะ
อืม เรียกว่าทุกหนังสือพิมพ์มีข่าวเรื่องนี้หมด
นี่นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ในเนื้อในเขาว่าไงบ้างคะน้องเบลคะของสยามดารา
ค่ะในเนื้อในเขาก็บอกว่าจบลงด้วยดีแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้เขาบอกว่าหลังจากตกเป็นข่าวหน้าหนึ่งมาหลายอาทิตย์สำหรับเรื่องราววุ่นๆของคู่รักต่างวัยอย่างเคลลี่ธนภัทรกับนางเอกสาวรุ่นน้องกรีนอัษฎาพรค่ะเขาบอกว่าที่เรื่องราวนี้นะคะเกิดจากการสื่อสารเข้าใจคลาดเคลื่อนระหว่างหนุ่มเคลลี่กับพ่อของนางเอกสาวจึงทำจนถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะ ล่าสุดเมื่อเช้าของวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ศาลแขวงพระนครเหนือรัชดา พระเอกหนุ่มเนี่ยนะคะก็ได้เดินทางมาที่ศาลตามหมายเรียกนัดสอบพยานของศาลพร้อมทั้งชี้แจงรายละเอียดว่าได้ทำการยกฟ้องของนางพ่อของนางเอกสาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนุ่มเคลลี่ก็ตอบเลยนะคะว่าวันนี้ก็มาตามที่ศาลนัดยังไงวันนี้เนี่ยเรื่องนี้ก็ได้คุยกันอยู่แล้วค่ะ จะต้องจบลงด้วยดี ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้มาถอนฟ้องเนื่องจากได้คุยกับทางครอบครัวคุณพ่อของน้องกรีนไปที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นจริงๆเนี่ยได้มีการคุยกันมาอยู่แล้วค่ะ เขาบอกว่าไม่เคยมีเจตนาที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดหรือเกิดปัญหาครอบครัวของน้องกรีนเลย ผมก็ได้กราบขอขมาคุณพ่อน้องกรีนสำหรับสิ่งใด ๆนะคะ ที่ผมได้ทำให้เกิดความเข้าใจผิดทำให้ท่านไม่สบายใจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ผมก็ได้กราบขอโทษคุณพ่อก็เข้าใจแล้วว่าหนุ่มเคนลี่เนี่ยเด็กกว่าค่ะ พอหลังจากที่เข้าไปคุยเนี่ยคุณพ่อว่ายังไงบ้างเขาบอกว่าก็เรียบร้อยแล้วตกลงก็เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ ซึ่งเรื่องนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทะเลาะกับน้องกรีนหรือว่าการที่คบน้องกรีนหรือไม่ได้คบทางคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ห้ามอะไรเลย ส่วนเรื่องนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของการ เกี่ยวกับเอกสารทางกฎหมายเดี๋ยวให้ทางทนายเนี่ยอธิบายดีกว่าเพราะว่าพี่เคลลี่เนี่ยพูดอะไรได้ไม่เยอะค่ะพอถามว่าวันนี้เนี่ยวันที่ไปเคลียร์กันที่ศาลเนี่ยสาวกรีนอยู่ด้วยไหมเขาบอกว่าไม่ครับเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับน้องกรีนต้องแยกออกไปเลยนะ ไม่ได้เป็นเรื่องว่าจะคบหาหรือไม่คบหา มันเป็นเรื่องของเอกสารระหว่างผมกับคุณพ่อของน้องคบกันก็คบกันอยู่ในกรอบน้องเขาก็เรียนอยู่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเรียนค่ะ
ก็ถือว่าจบลงได้ด้วยดีนะคะสำหรับคู่รักต่างวัยคู่นี้นะคะสำหรับหนุ่มเคลลี่ธนาพัฒน์กับน้องกรีนอัษฎาพรค่ะก็อย่างที่บอกไปตอนนี้น้องกรีนของเรากำลังมีละครทางช่อง7 สีกับมายาสีมุกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่านะคะก็กำลังเปรี้ยงเลยทีเดียวนะที่สำคัญเรตติ้งดีเอามากๆค่ะ แต่มันก็มีอีกกระแสนึงออกมาว่านะคะหลังจากที่กระแสดีมากๆนี้ พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะผู้ใหญ่อาจจะไม่เพิ่ม
ค่ะ
นะตอนให้เดี๋ยวนะถ้าเรามีโอกาสได้เจอน้องกรีนเนี่ยอาจจะต้องพูดคุยหรือก็ซักถามเกี่ยวกับเรื่องนี้กันสักนิดนึงนะคะแต่ก็ดีใจด้วยนะคะที่สามารถนะคะเกลี่ยไกล่กันได้แบบประนีประนอมนะ
อืม ใช่ค่ะ
จะได้มีความรักกันต่อไปแล้วกันนะคะมาต่ออีกหนึ่งข่าวค่ะในสยามดารากันบ้างค่ะกับข่าวของน้องเจมส์จิรายุค่ะหรือคุณชายอะไรนะคะน้อง
คุณชายพุทธิพัฒน์ค่ะ
นี่ต้องบอกว่าแฟนตัวจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่านะคะตอนนี้นะไปทางไหนก็มีแต่คนเรียกคุณชายพุทธิพัฒน์ไม่ได้เจมส์จิรายุแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้สยามดาราเขาลงแบบนี้ค่ะเจมส์จิรายุดังกว่าณเดชน์ทำใจมีขึ้นมีลง
<laughs> ใช่ ใช่แล้วค่ะ อืม
ดูกันนะจ๊ะกับกรอบเล็กๆด้านนี้นะคะก็ถือว่าเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เอามากๆเลยนะคะสำหรับกรณีของพระเอกหนุ่มหน้าใสวัยละอ่อนที่มาแรงสุดๆหน้าตอนนี้นะคะสำหรับเจมส์จิรายุนะคะกับบทของคุณชายพุทธิพัฒน์
ค่ะ ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่าในละครเรื่องนี้ต้องรับบทเป็นคุณหมอด้วยซึ่งดูแล้วเฮ้ยเหมือนมากเลย
ค่ะ นุ่มนวลมากอยากให้คุณหมอนี่ตรวจทั้งวันเลยทีเดียว <laughs> ว่าไงบ้างคะในเนื้อในค่ะ
<laughs> อยากจะป่วยตลอดชีวิต ค่ะเขาบอกว่าหน้าตาน่ารักสะอาดสะอ้านแถมฝีมือการแสดงเรื่องแรกเนี่ยยังดีจนเป็นที่ถูกใจสาวๆทำให้พระเอกน้องใหม่เจมส์จิรายุตั้งศรีสุขเนี่ยถือเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ที่น่าจับตามองไม่น้อยค่ะโดยเฉพาะในโลกไซเบอร์เขาบอกว่าชื่อของหนุ่มคนนี้เนี่ยกลายเป็นที่กล่าวถึงอย่างมากงานนี้เลยทำให้มีคนเนี่ยนำไปเปรียบเทียบว่าความดังของเจมส์เนี่ยนะคะกำลังแซงโค้งพระเอกฮอตณเดชน์คูกิมิยะไปเรียบร้อยแล้วล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ได้เจอนักแสดงหนุ่มลูกครึ่งขณะมาร่วมงานประกาศผลรางวัลนาฏราชครั้งที่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
4 เจ้าตัวเนี่ยก็เลยบอกว่าก็ยินดีที่พี่ๆเนี่ยนะคะพูดกันเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้หวั่นอะไรจริงๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องเครียดอะไรค่ะเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับตัวน้องมากกว่าสำหรับละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพถือว่าเป็นละครฟอร์มใหญ่ที่มีคนติดตามเยอะค่ะเขาบอกว่าความดังแรงขนาดนี้อาจทำให้ส่วนแบ่งทางการตลาดเป็นพรีเซนเตอร์ในผลิตภัณฑ์ของณเดชน์เนี่ยหายไปด้วยเขาบอกว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรผมก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วจริงๆวงการบันเทิงเนี่ยนะคะก็มีขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วค่ะผมว่าน้องเจมส์เนี่ยได้มาขนาดนี้แล้วผมเองก็ดีใจมากถ้าน้องเนี่ยนะคะพัฒนาและก้าวได้ไปเรื่อยๆก็ถือเป็นเรื่องที่ดีที่น่าจะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ยินดีด้วยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ค่ะ
แล้วก็สนับสนุนน้องต่อไปนะคะก็ถือว่านะคะเป็นอีกหนึ่งนะคนที่น่าจับตามองนะคะสำหรับน้องเจมส์จิรายุของเรานะและยิ่งตอนนี้นะคะเขาบอกว่า
ใช่แล้วค่ะ
จะจบลงสัปดาห์นี้แล้วนะคะแล้วมีฉากจบที่บอกว่าโอ้ยหวานแหววมาก
จะจบแล้วใช่แล้ว เขาบอกว่าเป็นซีนที่พลาดไม่ได้เลย
ใช่ใช่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะแล้วก็รอดูกันต่อไปนะคะสำหรับน้องเจมส์จิรายุนะคะว่า
ค่ะ
เส้นทางในวงการบันเทิงของน้องเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรส่วนเรื่องที่บอกว่าจะมีเกาเหลากันณเดชน์ไหมจะมาแย่งเรื่องของพรีเซนเตอร์ไหมนะณเดชน์ตอบแล้วค่ะชัดเจนว่าไม่มีแน่นอนเพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะตัวสินค้าแต่ละตัวค่ะก็จะมองที่ลักษณะเด่นของพรีเซนเตอร์แต่ละคนว่าเหมาะกับสินค้ามากน้อยแค่ไหนนะคะก็ฝากด้วยละกันค่ะปิดท้ายอีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะจากสยามดาราค่ะกับน้องโตโน่ภาคินของเราหนุ่มคนนี้ก็ต้องบอกว่าแรงตั้งแต่เข้าบ้านเดอะสตาร์มาวันนี้สยามดาราเขาก็เลยโตเขาเรียกว่าลงข่าวดีกว่านะคะซึ่งทำให้ฮือฮามากเขาบอกว่าโตโน่นะคะปัดแตกคอ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
Exact ค่ะย้ายไปซุกหัวนอนที่อัพจี อย่างที่เรารู้กันดีค่ะโตโน่ภาคินของเราเนี่ยนะคะได้ออกนะคะซิงเกิลแรกของตัวเองอัลบั้มแรกในชีวิตเนี่ยกับค่ายอัพจีเลยถูกมองว่าอาจจะเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่าที่ทำให้หนุ่มโตโน่ภาคินของเราเนี่ยจะย้ายบ้านเนี่ยไปซบอยู่ที่อัพจีนะคะงานนี้ค่ะก็ต้องรอดูกันนะคะเขาบอกว่าโตโน่ภาคินซุ่มเงียบค่ะเซ็นสัญญากับค่ายอัพจีนะคะโต้งานหดจนมีปัญหากับ
ค่ะ อืม อื ม
Exact เจ้าตัวยืนยันค่ะว่าทำงานด้วยกันกับทั้งสองค่ายไม่มีปัญหาแน่นอนจ้ะเนื้อในว่าไงคะ
ค่ะทางด้านในเขาก็บอกว่าหายหน้าหายตาไปนานค่ะแต่ว่าการกลับมาล่าสุดของหนุ่มโตโน่ภาคินก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยช็อกไปตามๆกันเมื่อศิลปินหนุ่มประกาศหันมาจับเพลงแนวร็อกแถมยังตั้งวงดนตรีเนี่ยขึ้นมาอย่างเป็นล่ำเป็นสันแบบไม่เกรงใจต้นสังกัดอย่าง Exact ค่ะเพราะว่ามีข่าวลือว่าตอนนี้เนี่ยดาราหนุ่มเนี่ยได้เซ็นสัญญากับค่ายอับจีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยว่ากันว่าเหตุผลที่โตโน่หันมาทำงานใหม่ในครั้งนี้เนี่ยเพราะว่ามีปัญหากับต้นสังกัดเนื่องจากต้นสังกัดเนี่ยไม่ป้อนงานให้ชุกเหมือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดค่ะก็มีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มโตโน่ที่มาร่วมงานประกาศรางวัลนาฏราชเหมือนกันจึงไม่พลาดที่จะซักถามถึงเรื่องดังกล่าวซึ่งตนก็ยอมรับว่าการเซ็นสัญญากับค่ายอับจีเนี่ยเป็นเรื่องจริงแต่ได้ผ่านความเห็นชอบจากพี่บอยถกลเกียรติแล้วค่ะซึ่งเรื่องสัญญาตอนนี้เนี่ยตนก็มีทั้งกับค่ายอับจีแล้วก็
ค่ะ
Exact ด้วยเขาบอกไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยการเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าขาขึ้นหรือขาลงอันนี้หนุ่มโตโน่เขาบอกมาค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวของหนุ่มโตโน่ภาคินนะคะส่วนนะคะจะเป็นจริงยังแค่ไหนเดี๋ยวเจอตัวจะสัมภาษณ์มาละกันเนาะแต่น้องก็ยืนยันแล้วว่ากับทาง
ใช่ค่ะ
Exact เนี่ยยังเหมือนเดิมไม่ได้น้อยใจอะไรคุณบอยแม้แต่สักนิดเดียวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ติดตามผลงานเพลงของน้องกันได้นะกับค่ายอัพจีค่ะแต่ว่าช่วงนี้ต้องพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
อัปเดตทุกเรื่องทุกความเคลื่อนไหวของวงการละครไทย ตามติดทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังกองละคร เรามีมาให้คุณชมกันที่นี่ I Love Dara เกาะกระแสละครดัง กระทบไหล่กองละคร และผลโหวตประจำสัปดาห์ว่าใครจะอินหรือเอาท์ติดตามชมได้ในรายการ I Love Dara อย่าลืมนะคะ I Love Dara
รายการที่จะพาคุณไปตามติดทุกเรื่องราว ทุกความรู้สึกของแฟนคลับและศิลปิน
เขาทำให้เรามีความสุขอะค่ะ
ชอบตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วอะค่ะ
มันมาก
ว่าน่ารักเป็นกันเอง
เนื้อหาเพลงครับตรงกับชีวิตจริงครับ
ศิลปินไทยที่จะขึ้นไปอย่างเดียวๆอย่างนั้นมันไม่มี
ไม่ว่าจะเป็นดนตรีชนิดไหนประเภทอะไรผมก็ชอบครับ
เต็มที่กับภาพกิจกรรม ภาพคอนเสิร์ตมันๆ ที่คุณไม่ควรพลาด ตลอด1ชั่วโมงเต็มกับรายการแฟนคลับแฟนเพลง
ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ เรื่องไหนดี เรื่องไหนเด็ด ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังภาพยนตร์ที่คุณชื่นชอบ อันดับภาพยนตร์ทำเงินประจำสัปดาห์ที่คุณชื่นชม เกาะติดทุกกระแสทั้งภาพยนตร์ไทยและภาพยนตร์ต่างประเทศแบบไม่มีแยกค่าย เรามีมาให้คุณชมและอัปเดตให้ทันคอหนังทั่วโลก พบกันได้ในรายการ TVD Star Movie และสาระดีๆ จะไม่มีวันหลุดมือคุณแน่นอน
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เมื่อวันก่อนนี้ค่ะ ก็มีโอกาสได้ไปร่วม